กลับมาพบแม่แอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาแชร์เทคนิคนะคะ การใส่ลิงก์ สินค้าในตะกร้านะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ TikTok เขามีออกกฎมาใหม่ เราจะไม่สามารถใส่ลิงก์ได้ใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีเทคนิคอยู่นี่ค่ะ ลองพยายามทำแบบใส่ลิงก์ดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็ยังตะกร้าก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ให้เราใส่ลิงก์นะคะ ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะก็พยายามทุกวิถีทางนะคะ ลองดู ว่าวิธีไหนที่จะใส่ลิงก์ได้นะ นี่ตะกร้าก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ลบเสียงออกก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็ไปที่เทมเพลตนะคะ เมื่อกี้ไปกดที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ไปที่ MV แล้วก็เลือก MV มา 1 MV นะคะ เนี่ยค่ะ ลองเลือก MV นี้ดูนะคะ ตะกร้าก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เราก็เลยทำการเปลี่ยนรูปแบบ MV มาอันใหม่นะคะ ให้เราแบ็กกลับไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ลองเลือก MV นี้ดูนะคะ จิ้มสินค้านะคะ แล้วก็กดนะคะ เห็นไหมคะ ตะกร้ามาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถใส่ลิงก์ได้แค่นี้ เราก็ทำได้แล้วนะคะ นี่มาเจอตะกร้าเราก็กดเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ สำคัญก็คือใส่แฮชแท็กลงไปด้วย แล้วก็ใส่รายการสินค้า ลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำการโพสต์แล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่มาโผล่ที่หน้าช่องเราแล้ว ไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ
ไปที่ตะกร้า
หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเรายังทำไม่ได้นะคะ เพื่อนๆเข้าไปที่ TikTok Shop นะคะ เห็นไหมคะ เห็นกระดิ่งข้างบนไหมคะ ตรงนี้คือการแจ้งเตือนนะคะ ให้เรากดเข้าไปว่า TikTok มีการแจ้งเตือนอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ของเราก็จะมีการแจ้งเตือนหลายๆอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะวิดีโอที่ละเมิดนะคะ วิดีโอละเมิดหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจไปเอารูปภาพหรือว่า สินค้าวิดีโอนั้นมาลง ซึ่งระบบ AI มันก็จะรายงานเรา
เจ้าเก่ง
เจ้าของร้านเขาอาจจะรายงานไว้นะคะ ว่าอาจเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย ให้เราทำการไปที่หน้าช่องนะคะ แล้วก็ลบ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สินค้าเนี้ยก็ยังมีอยู่ในตะกร้านะคะ แต่เราก็จะกลับไป ที่หน้าช่องของเราทำการลบสินค้า นะคะ นี่เห็นไหมคะวิดีโอนี้ ลบออกนะคะ ลบออก ลบออก ทีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้มีการแจ้งเตือนหลายเรื่องนะคะ ก็จะมีสินค้าอื่นๆที่ ร้านปิดไปแล้วนะคะ ร้านปิดไปแล้ว แต่ว่าวิดีโอเราก็ยังทำงานอยู่ ให้เราไปลบวิดีโอ ของสินค้าตัวนั้นออกด้วยนะคะ นี่คือเป็นปัญหาของคนที่แบบ เล่น TikTok แบบ TikTok ส่วนตัวรวมกับ TikTok Shop ซึ่ง ทำวิดีโอขายสินค้าด้วยนะคะ มันก็จะมีปัญหาหลายอย่างแบบนี้แหละค่ะทุกคน คือจริงๆอ่ะเราอยากให้เป็นแบบ แยก TikTok ที่จะเล่น ต่างหากเลย เวลาเราจะใส่วิดีโอใส่เพลงอะไรมันก็จะไม่ผิดกฎเนาะ บางทีเราเล่นส่วนตัวแล้ว แล้วเราจะโพสต์ขายสินค้าด้วยเนี่ย เราจะใช้เพลงเนี้ย เพลงที่ติดกระแสเนี่ย ในเชิงพาณิชย์มันก็ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ